สวัสดีครับ ผมพชรพล กมลวาทินนะครับ เลขรหัสนักศึกษา หนึ่งห้าแปดศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สาม นะครับ วันนี้ก็จะพูดเรื่อง seven segment นะครับ นี่คือหน้าตาวงจรนะครับ ครับ แล้วเราก็จะเริ่มสร้างวงจรนะครับ โดยที่เราจะเริ่มจากการเอาตัว วี ซี ซี นะครับ เข้ามาแล้วก็จ่ายไฟ ห้า โวลต์เข้ากับสาย เก้า เส้นนะครับ โดยต่อกับตัวขานะครับ แล้วก็สร้างกาวนะครับ ต่อไว้ด้านบนของตัวสาย วี ซี ซี ทุกตัวนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นตัวเปิดปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา output ของตัวสายเนี่ยครับ ต่อเข้ากับตัว encoder เจ็ด สี่ แอล เอส หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ เพื่อที่จะได้ output ออกมา สี่ เส้นนะครับ ไปต่อเข้ากับตัว not gate นะครับ not gate ซึ่งตัว not gate เนี่ยจะสลับค่านะครับ แล้วก็ต่อตัว output ของ not gate เนี่ยนะครับ เข้ากับตัว encoder อีกตัวนะครับ ก็คือ เจ็ด สี่ แอล เอส สี่เจ็ด นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาตัว output ของมันนะครับ ไปต่อเข้ากับตัว seven segment ที่เราเตรียมไว้นะครับ โดยที่ต่อตัวสายให้ถูกต้อง A B C D E F G ครับ ซึ่งแสดงค่าเป็นตรงตัวนี้เป็นตัว A นะครับ B C D E F G ที่เป็นตัวกลางนะครับ ครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราจะสังเกตนะครับ ตรงนี้เราจะต่อตัว R คอมมานะครับ เพื่อที่จะลดไฟนะครับ เพราะว่าความจริงไม่ต่อก็ได้ครับ แต่ว่าตัว อ่า seven segment จะใช้แค่ครั้งสองครั้งครับ เพราะว่าไฟจ่ายเข้ามากเกินไปครับ เราก็จะต่อ R คอมไว้ครับ โอเคครับ มาดูการทำงานของมันกันนะครับ การทำงานของมันก็คือ ถ้าสมมติเราปรับตัวนี้ขึ้นนะครับ มันก็จะเป็น อ๋อ โอเคครับ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดครับ นี่เปิดแล้วครับ อันนี้ เอ่อสำหรับการทำงานของมันนะครับ เราก็จะปรับตัวนี้ขึ้น ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็จะปรับการทำงานของขาขึ้นของแต่ละตัวนะครับ นี่เป็นเลขสาม ตัวนี้ก็จะเป็นเลขสี่ เป็นเลขห้า เป็นเลขหก เจ็ด แปดครับ การทำงานก็ประมาณนี้ครับ